สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่ทุกคนเด้อจ้าพบพ่อกับส่งแม่น้องเทนครับหลานสาวคนสวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นีฮาว
เอา
เจี๊ยะเจี๊ยะ
ภาษา
อาหารจีนมื้อนี้
ภาษาหยังพี่น้อง
อันเกิม
ภาษาจีน
อันเกิมทุกสัน
เดี๋ยวมาตั้งให้ได้ประมาณ
เออ
พี่น้องเอ๋ยเมนูหยังบ่มี เสนอมา
จากอาหารจีน
ปิ้งจีนปิ้งจีนพี่น้อง
อันนี้แหละอาหารในเมืองก็สิเป็นเมนูจะเอียงเหรอ
อันนี้อันนี้ตีนไก่บ่นั่นน่ะตีนเป็ดอะนะ
เขาเอิ้น
ปิ้งจีนกับติมซำ
อืม
เคยกินบ่พี่น้อง
อีหยังวะ
ภาษาจีนเขาว่าเจี๊ยะเจี๊ยะหมายถึงกิน
เฮาก็บ่ฮู้เด้อ
หมายถึงเอิ้นกินนะนะ
เอาหูจักแต่ไข่นกกระทาหั่นน่ะ
อืม
อืม
อาหารแรงสุดเปิดพี่น้องเอ้ย
อันเท่าแม่แล้วเปิดกล่องมาปุ๊บเราตกใจได้กลิ่นเหม็นแล้วอ่ะ มันจะเป็นเป็นเครื่องเทศเขาเจ้าแล้วมันจะกลิ่นแห้งคล้ายๆคืออันเครื่องเทศของ
จิ้มตัวได้นะโอ้ย
จิ้มอัน
พม่า
โอ้ย
อันแจ่วสุกอันที่ฟูด
ด้านนอกเลย
กินบ่เป็นพี่น้องอาหารในเมือง
เจ้าของ
อาหารก็สิรสชาติบ่คือบ้านเฮา
นี่นี่อันสุก
อืม
ข้าวเหนียวก็มีนะแกงดอกไม้นำบ่บ่
เอามาใส่แกงเห็ด
เขาอั่นเข้าเมื่อบานเด้อ
อันนี้สิเป็น
อ้างขึ้นมาวางบ่าย
แบบ
เห็ดเข็มห่อสลาย
อืม
แกงดอกไม้ก็เทโลด
จิ้มน้ำอีหยัง
แม่นนะ
นี่ทงให้นาง
อืม
นี่จิ้มมานี่
ต้มเขียด
จิ้มหวานจิ้มหยัง
ต้องเกลียดอีแม่
อยากจะแกงเฮ็ดเลยละ
นี่นี่นี่แกงหน่อไม้นี่เทใหม่โลด
แกงเห็ดแกงหน่อไม้มี
นี่มันแซ่บแต่นี่เฮ้ยนี่
ข้าวย่างบ่
นี่เต็มติ๊บ
เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนี่นะ
เกี๊ยว
อืมอืมอืม
เกี๊ยวหนึ่ง
เดี๋ยวสมุซับหัวหมูสับ
แม่น
นี่นี่นี่
จิ้มตัวได้วะต้องบ่จักวันสิลงพี่น้องเอ้ย
เพราะน้ำจิ้มนะมันจะเป็นเอ่อซีฟู้ด
อืมเป็นซีฟู้ดนั่นแหละ
แล้วก็หวาน เนาะ
มันกินอยู่ห้านอะมันแซ่บมันเป็นแตะไหมนะแตะมนๆเขาหนึ่งหันเด้
เออเออเห็นอยู่
อืม
โชคดีนะอันเราอันคีบตะเขียบเป็น
ทำไมเฮาน่ะอย่ารุดเบิดตะเขียบ
เอออันอหย่างเอาอันสมัยไปเฮ็ดงานกรุงเทพหมู่เนาะลงเทพบ่เคยใส่ตะเขียบมันไป
เฮ็ดก่อ
อืม
กินหมูจุ่มนะจุ่มลงบันไดดึงขึ้นมามันเหลือแตะไม้อันนี้จะเป็นปูอัดเอ่อ
โอเคอยู่บ่
ห่อสาหร่าย
กะอาหารกินเล่นเนาะ
อืมไม่ชิม
ถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ย ถ้าเป็นพวกผู้เฒ่าหรือหยังเขาบ่กิน มันเป็นอาหารแบบ
เจ็บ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 
รสชาติแบบ
ก็บ่กินเลยเฮ้ย
อืม
คืออีหยังว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ยายบ่มีแฮงโลกะอยู่บ่
อันนี้ก็จะเป็นอีหยังเขาเอิ้นอีหยังนี่
ไปเบลลี่ใช่หมูสับ
อืม
ปลาดอลลี่
อืม
อืม
ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาสวาย เออ มันอันเดียวกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ไปแล้วไปเลย
มัน
ปลาสวาย
มันบอกให้ดูดีว่าปลาดอลลี่
แต่จริงปลาสวาย
อืม ถ้าจริงมันเป็นเนื้อปลาสวาย
อืม
จักสิเป็นปลาหยังแหละ
โอ้อีแม่นั่งยิ้มอยู่เปื่อยๆบ่เบิ่งลูก
ขย้อนว่าสิได้ไปกินอาหารโรงแรมเนาะ
ยันแนมหน้ากันอยู่
สิไปกินพัดตรงพัตต้า
อืม
อันนี้ก็ยังเป็นอัน อันนี้ก็ยังงงอยู่
อืม
อันนี้เขาเอิ้นหยังนะ
ตุ้นเจนไก่
อืมมันจะเป็นตีนไก่ตุ๋น
อืม
แต่ตุ๋นยาจีน
อืม
สรุปแล้วเป็นอาหารจีน
แซ่บพี่น้องเอ้ยปูอัดบ่น่ะ
ผัด
มันกะ
ผักบ่แม่นของแท้หรอกอ่ะ
ปูอัดห่อสาหร่ายอืม
ใส่หมูสับพร้อมได้
เอามีพุทธหมูสับพร้อมบ่
แม่นห่อใส่กันเลย
อ่าอันนี้เป็นเห็ดเข็มห่อสาหร่าย
อืม
มันสไตล์เลย คนละสไตล์แล้วก็อาหารบ้านเฮา
อืมใส่ลงหมูก่อน
อาหารไฮโซเนาะอาหารในเมือง เดี๋ยวสิไปซื้ออืมเดี๋ยวสิไปคืออั่นปิ้งกบปิ้งเขียด
ต้มเขียดอีแม่บ่
อันนี้ที่เป็นอหย่างเนี่ย
อืม
ลูกชิ้นอหย่าง
อิหยังคือเห็นแต่งาเต็มอยู่
หลังอืม
เขาเรียกอะไร
นี่เฮ้ยนี่
เป็นใจ
ไอ้อันนี้นั่นนั่น
เป็นเห็ดเค็ม
ปูอัดเข้าใจอยู่เป็นประเภทลูกชิ้นแต่ว่า
อุ้ยนี่มันคืออีหยังวะ
ไม่ตัวนั้นน่ะ
มัน
มาละพัน
สบายนาง
อืม
สบายนะ
หรือว่าสามพันหลืบนั่นเอง
เออ อันนั้นแหละ
อ่า
อันนี้เบคอนเนี่ย
ก็นึกว่าไม่จิ้มฟัน มันหน่อยแท้อีหยังอันนี้นะ
เบคอน
เบคอน
อิหยังคือเบคอน
สามสั้นอันห่อเห็ดเค็มมันเด้
เบคอนเป็นหมูสไลด์อันเด
เออ ลืม แต่อย่างเสิร์ฟจนเป็นวิน
นี่อันนี้เนี่ยสี่บาทพี่น้องจ้าสองชิ้นน้อยๆเนี่ย
สี่บาท พันกีบบ้านเฮา
บอเข้าใจอยู่ไอ้พวกนี้ แต่มันราดน้ำจิ้มอย่างฮึ
เบิ่งดูอัน
มาละคนไทยเขาเอิ้น
มาล่า
เห็ดเข็มน่ะมัดไว้แบบคักอีหลี
เขาแม่แล้วเม้นนั่นแหละ เปิดกล่องมาหึงเลย
แต่ว่าวีมัวเนาะ
หืม
เจ้า
ยอมเรากินแห้ง ถ้าเป็นเด็กน้อยเป็นเท้าคือดอมเหม็นนั่น
อืม
แบบขนมจีนทะเลเป็นเส้นนะเนาะเป็นอะไรบอก
กลิ่นมันแห้ง
มาล่าบ่นี่เนาะ
คนไทยน่ะเอิ้นมาละ
อืมบ่เคยได้กินเพิ่งสิได้กินครั้งแรก
มันจะมี มันจะมีหลายกลิ่นแหละมันกลิ่นอย่างหนึ่งมันสิออกกลิ่นผักกะแยง เนาะ มันมีสองกลิ่นนะกลิ่นเข้าไปแล้วมันสิรู้สึกคล้ายๆคือกลิ่นผักกะแยง
นี่นะ
ผักเฮียงเวียดซะแล้วเนาะ
เขาบอกได้เลยว่าบ่ผ่านสำหรับเราพี่น้อง
กลิ่นมันแห้งแล้วกลิ่นมันฉุนน่ะนะ
มาล่านะบ่สู้ไข่นกกระทาดอก อืม อืม
ทั้งหึนทั้งหยัง
อืม
ภาษาบ้านเฮาคือว่าเหม็นขิว เอาอีหลีมันเหม็นแบบฉุนๆน่ะ คนไทยเคยว่าฉุนน่ะ
สังเกตแน่ไข่นกกระทากับอันอันว่างใส่หมูสับ
เอาแม่นบ่
อืม นี่ไข่เยี่ยวม้านี่คือกันนี่เขาเจ้าก็ว่าง
เออ
อืม
ใส่หมูสับคือกัน
นี่เขาสิติดกันกับหมูหมูสับไว้ แบบเป็นสูตรนะนะแบบเอาลองซิมเบิ่ง
มันสิดูดีเลย มันสิดูดีมากเลยนี่เนาะ
สิ้นอะไรคล้ายเป็นสิ้นบ่หรือเป็นสูตร
เขาเจ้าวางขายนะ
แต่แต่อันสี่พัน
สี่พันอันนี้มีจากแต่นี่จะบอกนะสี่แต่ห้าแต่
สิบสี่แต่
กล้องเดียวสิบสี่แต่
บ่แม่นสิบห้าแต่
สิบห้าแต่
แต่สองกล่อง
อืมเอิ้นว่าแตะตีนี่นะเอิ้นว่าแตะบ่นี่
แต่หนึ่งมันมี บ่เขาใส่แต่แต่ไม้กลมๆมนๆน่ะนะ
บ่ที่ เขาไปเลาะเมืองได้ที่มันเป็นเข่งอ่ะเด้เข่งคือเข่งประตูแล้วเขาวางใส่หนึ่งอ่ะนะ
อืม
เออคือเข่งปลา
อันนั้นแหละ
อืม
ทูนั่นแหละ
เขาเชิญเขาขายเป็นเข่ง
อืม
เข่งเลยขายสี่พัน
เอ้าเฮ้ยทางนี้ยังว่าเป็นแบบละลายมื้อนั้นบ่
แบบหนึ่งมีสองอัน
อืมที่ซ่อนๆเขากินแล้วเขาซ่อนซ่อนแบบเขาจะสั่งมาเป็นเข่ง
อืม
พี่น้อง มีแนวสิบอก อันนี้กินบ่ได้เลยเหม็นสำหรับเราฉันสิคายถิ่มอยู่เสียดายมันกินอะเลย
ทางบริแมนอย่างเดียวมันสิกิน ศูนย์กินทั้งหืนทั้งอิหยังอย่างนั้น
อืม
อาหารแล
โอ้มาสู่หลายเนาะ
อาหารแลงแปลกๆพี่น้องเอ้ย
อืม ดี
เอาการที่เรามาอยู่ในเมืองนี่ก็ฮู้หลายๆอย่างนะกับข้าวก็ไปเลาะมาเบิดแต่ละมื้อไปเลาะสุดซอยแต่ละมื้อน่ะก็ได้ของกินมาก็บ่ถูกปากจักอย่าง แสดงว่าทางเขาน่ะบ่ต้องไปตีละหานั้นแซ่บบ่แซ่บเพราะว่ามันคือกันเบิดเขากินรสชาติประมาณนี้เนาะคนในเมืองอะ
บ่ได้กินรสเค็มคือซุมเราอยู่บ้านนอก
อืม บ้านเรายอมรับว่ากินรส
เข้มข้น
จัดเข้มข้น อันนี้เขาจะกินแบบจืดๆหรือว่าเป็นอาหารแบบ ส่วนใหญ่ก็นิยมมาจากชาวจีนนั่นเอง
แม่นบ่อาม่าอาม่าอาม่าสอน
อืม
เฮาซื้อกับผัดกะเพราก็ซื้อกับอาม่า
แต่รสชาติมันก็สิบ่เป๊ะคือทางอัน
อืม
อืม
เฮากะเพราก็สิออกแบบกะเพราอยู่แต่ว่ารสชาติสิแบบบ่บ่เข้มข้นอะนะ อันนี้ดอลลี่หมูสับนะจ๊ะ
อืมครั้งแรกจ้ะ
อืม
ปลาสวายห่อไส้หมูนั่นเอง
ทุกอย่างมันจะมีหมูสับนำแม่นบ่นี่
มี
อืมเฮ็ดนี่ก็ยังมีอันนี้ก็มี เออว่ะ ดีว่ะ เนาะ เพราะว่าตามที่เราเห็นมานั่น
แต่ว่าขนมจีบนี่ อันนี้เออ มันเป็นขนมจีบหรือว่าเกี๊ยวเนี่ย อันนี้
ขนม
เอากะอีหลีหั่นแหละเออ
ก็แม่นแหละ
ข้าวทอดหมูเกี๊ยว
อืมก็ขนมจีบบ่แม่นบ่หรืออิหยังเดี๋ยวนี้ ขนมจีบ
ขนมจีบบ่แม่นบ่เนี่ย
อืม
เออ ถ้าเกี๊ยวอะกับคล้ายๆกันนั่นแหละ
ขนมจีบแล้วก็มันสิมีน้ำมันสด
จีบกับเกี๊ยว
อืม
สดดำๆแม่นบ่นางจิ้มนะ
อันนี้เฮาสิคุ้นเคยอยู่ตัวนี้นะเฮาไปไทยหรือว่าแถวตลาดเคยเห็น แต่ว่าอันนี้มันรวมแบบหลายอย่างนี่บ่เคย
อยู่ไสมันก็แซ่บอันนี้นะ
อืมเป็นขนม
อืม
กิน
จีบอันนี้อะ เคยเห็นและเคยกินแล้วก็เคยเฮ็ดกินเองพร้อม
ห่อใส่หมู
อืม เขาเกี๊ยวนำมาห่อ
มันเป็นอะไรวะไก่ ปิ้งไก่มันเป็นอะไรวะ
เขาตุ๋น
แซ่บอยู่
ตุ๋นยา เข้าใจ ตุ๋นยาจีนน่ะ มันก็สิออกกลิ่น กลิ่นอันนั้นคือกัน
ไก่ตุ๋นคือเก่าเลยเนาะ
มันสิกลิ่นออกยาเนี่ย
มันสิออกแบบคือไข่พะโล้นะบ่จ๊ะ
อืม
ปลาแดกบ่
หึ
แกพูด
ตอนปลาแดก
กระ
บ่
ตอนปลาแดกหรือกระปู
ปูนะปลาแดกกระปูนี่แหละถ้าว่ากระปูสด
อืมกับกระปูเน่ากระปูอันนั้น
อืม
บ่แม่นปลาแดกบ่แม่นปลาแดก
บ่แม่นสด
ก็แม่นแบบ
เขาอั่น
กระปูจ๋า
อืม
เขาใส่เกลือ
ปูดอง
สิลองชิมเบิ่ง
เอาหนังปูอับโดด
เขาใส่พริกไทยหลายเกิบ
ลองชิมเบิ่ง
อืม
คอมเมนต์เบิ่ง
อืม
เซฟ เซฟหมีพี่น้องเอ้ย
เออเป็นครั้งแรกที่ได้กิน มันบ่แม่นตุ๋นแล้ว มันนี่เป็นแบบ เนื้อมันสิแบบยุ่ยเปื่อยคล้ายๆคือเต้าหู้กลิ่นเดียวกันกับเต้าหู้เลย เต้าหู้ทอดเนี่ย อันเดียวกันเป๊ะ แต่มันบ่กรุบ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 คืออันเราต้มตีนไก่เด้ เขาตุ๋นจนว่ามันอันนั้นเนาะ จนบ่
รสชาติน่ะบ่ได้คืออั่นไข่พะโล้เดะ
มันเป็นกลิ่นเต้าหู้ อันเดียวกันคือเต้าหู้
แซ่บแต่ที่มื้อมีอั่นหมูสับ
เอาเหี่ยวม้าตินะ สิลองเบิ่งเหี่ยวม้าพี่น้อง
เฮาน่ะกินบ่ได้เฮาเหม็นคิวเขา
อืม
ไข่เยี่ยวม้านะ
อืมบ่ได้เหม็นแน่กินแล้วก็ชิมเบิ่ง
เขาว่าผัดกะเพราแซ่บแต่ว่าเคยกินอันนี้อยู่อันอันนี้นะ
ใส่ข้าวต้มบ่แม่นบ่
แซ่บ
ข้าวต้มรอบดึกนะ
อืมอืม
แต่ข้อยพันมักแต่เขาไข่เยี่ยวม้า
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า
มันออกมันๆแซ่บ
เฮาว่าอู้กลิ่นมันแรงโอ้บ่ไหวเฮากลิ่นมันฉุน
แต่เขาดองใส่ยาเนาะ
นี่นั่งกินตัวนั้นนะเฮ้ย
ถ้าบอกเขาใส่น้ำอีกนะบ่มีน้ำมัก
กินน้อยกินบ่เด้อในฐานน่ะเด้อร้านอุตส่าห์ซื้อมาเด้อ
อิหยังใส่นะอิหยังใส่น้ำอิหยังนะ
ตัวตัวตุนน้ำ
น่ะแต่คนซื้อมาก็ยังบอกรู้จักเลยว่าเขากินแบบใดน้ำอันใดใส่
บ่บ่ตัวเขาตุนน้ำนี่นะเขาใส่อันอันนี้บ่ได้
น้ำซีอิ๊วบ่
อันนี้ อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มหวานบ่หรือน้ำอิหยังอืมกินบ่
ข้อยคือน้องที่อยู่นี่แหละบ่แม่น
อันนี้ก็สิเหม็นๆส้มๆมันบ่แม่นเจ็บน้ำจิ้มหวานนะ
อืม
มันเป็นซอสอิหยังของเขาบ่เชื่อลองจิเอ่อจุ่มแต่มันแล้วกินเบิ่ง
เมนูแปลกๆพี่น้องมาอยู่งวดก่อนมาอยู่ตั้งสิบหก
มันเหม็นๆส้มๆอันนี้นะ
สิบหกคืนบ่
คล้ายๆคือมันบูดว่าง่ายมันสิแบบสไตล์เดียวกัน แต่มันบ่แม่นว่ามันบูดมันมันเป็นรสชาติของมันนะ
ตีนไก่น่ะแบบคล้ายๆแบบไปทอดจนมันแห้งนี่เนาะ
แล้วเขาเอามาตุนเนาะ
ต้มให้มันผุบ่จัก
เออ เขาก็เอาไปทอดแล้วเขาแบบว่า เอามาตุนให้มันผุแล้วมัน
ไม่ลงละ
เออ
อืมทอดแล้วจะมาตุ๋นแบบนั้นเนาะ
คล้ายๆคือขาหมูเนี่ย
อืม
เขาทอดแล้วเขามาตุน แต่อันนี้มันสิเป็นกลิ่นเดียวกันกับเต้าหู้ อาหารแปลกๆพี่น้องมื้อนั้นก็ไปเลาะก็เห็นอยู่เขากิน เห็นอันนี้แหละ
เฮาก็อุ้ยทางยังคือมาหลายแท้ที่แต่จริงมันทางอันนี้
เออเวลากินอันคนกินเขาก็ซ่อนๆไว้เลยบัดเขามาคิดเงินแล้วเขาสิคิดเก็บคิดตามมันเข่ง
อืม
ว่าเขากินเบิดจักเข่งหั้นเด้
อืม
อืมอืมอืม
มันน่ะเห็นอยู่
ย่างไปจนหอดภูมิมือนั่นน่ะมันจะเป็นซ่านะ
ย่างเลาะบ่ตอนแรกย่างพูนพูน
คนเดียวนะ
ย่างรถซอยพูนย่างพูนไปแล้ว
ไปท้องคนเงินออกเนาะ
ไปหารถโซ่กับเขาว
แล้วพี่แล้วก็ออกไปคลองแล้วก็อ้อมไปพู
แบบไปหาเลาะเบิ่งกับข้าวว่าเป็นตากินบ่ซื้อมาเบิดเท่าไหร่แสนเนาะเอามาว่ากินก็บ่เบิด
โหดโพบ่
ว่าอั่นแต่ละร้านมันแซ่บบ่สุดท้ายก็
ไปสั่งอัน
สไตล์เดียวกันเบิด
ไปสั่งต้มยำรวมพี่น้องเอ้ยแบบนี้แม่ค้าก็เลยซิบๆๆกันเขาก็เลย <laughs> ถามกันว่าเขาเฮ็ดเป็นอยู่บ่เนาะต้มยำรวมนี่วะ
แต่บ่ค่อยมีเดะอาร้านอาหารบางร้าน มีแต่ประเภทผัด
วัตถุดิบมันขาดเนาะ
แต่ประเภทต้มก็มีแต่ว่ารสชาติก็
มื้อนั้นก็แม่นเขาลดความเปรี้ยวลงเราว่าอร่อยอยู่ต้มยำนะ
บ่ค่อยอันนั้น สรุปแล้วก็คือเขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะรสชาติมันบ่ไปเบิ่งแหน่พี่น้อง
อืม เอาเมื่อเอาเมื่ออุ่นเด้อแกงหน่อไม้นะให้กินมื้ออื่น มี
ไส้กรอกก็ยัง
บ่พา
มีตู้เย็นอยู่แต่ว่า
นี่
อืม
บ่ถ้าเป็นไส้กรอกธรรมดามันก็เป็นตากินอยู่
เมื่อแล้วก็ใส่ใส่ตู้เย็นไว้
แต่ว่านี่มันแบบทั้งเผ็ดทั้งหืนทั้งกลิ่นฉุน
ไอ้มะเขือ
หืม
มะเขือม่วง
มะเขือย่างมะเขือปิ้ง
พันกีบ
อืมราคามันกับปกติพี่น้องเอ้ยธรรมดา
ไม้ละสี่บาทก็บ่แพงเด้ลูกชิ้นน่ะ
บ่ได้แพงแต่ว่า มันจะแพงเพราะว่าเราซื้อหลายเด้
เผ็ดพอ
เหม็นหม่าล่าน่ะ อืม กินบ่ได้เลย
ทั้งเผ็ดทั้งหืน
คิดฮอดต้มกบมื้อเช้านี่เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ
ต้มใส่ผักคะแยงอยู่บ่
บ้านทางเขาแหละบ่เลยบอก
แล้วก็แล้ว.
กูไปทำได้แบบง่าย
กินให้เบิดซ่านั่นอันปลาสวายตอนเดียวนะ
ใส่ปลาสวะ
เอาน้ำมือตัวบ่แม่นบ่ไข่ไข่เยอะมาก
เป็นเยี่ยวมา
อืม
เยี่ยวมาหมูสับ
คือสิได้ขายดีเนาะ
เอาเมืองเขานั่งกินอะเนาะเพลงนะพี่ตั้งเพียงเพลง
ตัวนี้น่ะ
อืม
คือสิได้ขายดี
อืมขายอยู่
คนในเมืองเขาเจ้ากินเด้
เพราะว่าเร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 าคิดว่ามันแบบ
กับอันนี้ ปิ้งจีนเลยขายดี
มันกินง่ายเดะ มันกินง่ายแล้วก็มันก็แซ่บได้ แซ่บตรงที่ว่ามันมีหมูสับนำนี่แหละ
อันนั้นเป็นอันนั้น
ตกลงกล่องใหญ่นี่หลานสาวเมาผู้เดียวเลยเนาะเพราะว่าละบ่าวบ่อันบ่ถนัด
อันก็ขายดีเรื่องปิ้งจีน
อืม
เขาผิดไปแล้วนี่นะ
กับมันมีปิ้งกับจุ่ม
ที่ที่มียิงขายแล้วบ่เคยกินหน่อย ที่เฮากลายไปแล้วเพิ่นว่าอันมีเห็ดมีหยังนั่นน่ะบ่จัก
อืม
อืม
ไม่ได้เฮ็ดกันไม่ได้ละ
อืม หมดแล้ว
เอาซะเฮ็ดติ่งใหญ่เฮ็ดโคซัง
โป้ทาแม่นี่เนาะเบิ่งคักเลย
แน่นี่ สองชิ้นน้อยๆสี่บาทด้วยเนี่ย
โพดโพพี่น้องเอ้ย
คำละสองบาทอันตอนละสองบาทน้อย
ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บเฮงๆรวยๆพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
แต่ตัวนั้นน่ะก็สิแซ่บหั้นแหละแต่ว่าเรากินบ่ได้
ให้ให้หลานสาวกินให้เบิดโลดกล่องนั่นนะไปแล้ว
ๆซื้อก็ซื้อมากินเอง